สภาอุตสาหกรรมนะคะดิฉันสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ค่ะสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับท่านสมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะคะคือในวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม ในปีนี้นะคะเราจะจัดงานวันแรงงานแห่งชาตินะคะซึ่ง วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานซึ่งทำคุณประโยชน์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศชาตินะคะโดยเราจะจัดงานที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะชั้นห้า รูปแบบการจัดงานของเราเนี่ยเป็นทีมงานวัดนะคะมีองค์กรลูกจ้างนะคะสหภาพแรงงานแล้วก็ผู้แทนนายจ้างเข้าร่วมงาน สี่ร้อยห้าสิบ ท่านนะคะในงานของเราเนี่ยก็จะประกอบด้วยนะคะการกล่าวถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็เจตนารมณ์ของการจัดงานวันแรงงานแห่งชาตินะคะมีการกล่าวคำปฏิญาณความร่วมมือด้านแรงงานสัมพันธ์ร่วมกันนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้างค่ะแล้วก็จะมีการแสดงบนเวทีนะคะของ To be Number One นะคะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งพายาเสพติดรวมทั้งการแสดงของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะมีการมอบรางวัลบุคคลสตรีดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะมีการประกวดการแข่งขันตำส้มตำมะม่วงลีลานะคะเจตนารมณ์ที่เราจัดประกวดตัวนี้เพื่อให้มีการส่งเสริมในเรื่องของการใช้วัตถุดิบที่เป็นผลิตผลของประจำจังหวัดเราอะนะคะแล้วก็ต่อยอด ได้ได้มีอาชีพติดตัวในในการที่จะไปประกอบอาชีพอิสระหลังจากเกษียณนะคะโดยเราได้รับความเมตตา